สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับช่องลุงประคองcampervan ผมเอ็กซ์ครับ วันนี้เราออกเดินทางมายังหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานทรสิบสามบ้านสวนห้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ของเราเลยครับเพราะเราห่างเหินแล้วก็ว่างเว้นจากการออกมาแคมปิ้งร่วมๆได้หนึ่งเดือนเลยทีเดียวครับเพราะว่าเรายังติดธุระเกี่ยวกับภาระหน้าที่ของเราครับแต่ในที่สุดเราก็สามารถจัดสรรเวลาแล้วก็ออกมาพักผ่อนกันได้นะครับสถานที่ที่เราเลือกมาก็เลยจะไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเรานะครับเพราะว่าเรามีระยะเวลาค่อนข้างสั้นครับเราก็เลยมาค้นค้นหาแล้วก็มาเลือกสถานที่ก็ได้เป็นสถานที่นี่ครับก็คือบ้านสวนห้อมอำเภอวังน้ำเขียวนั่นเองครับก็จะเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ยังไม่ช้ำมากนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่รู้มากผมเลยก็ต้องการที่จะออกมาทำคลิปแล้วให้เพื่อนๆได้เห็นว่าสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับเพื่อที่จะมาชำระค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยานนะครับเวลาเข้าออกก็เป็นเวลามาตรฐานของอุทยานทั่วไปครับก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นป้ายว่าน้ำตกไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมีน้ำตกถึงสามที่กันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆซึ่งระยะทางในการเดินทางไปยังน้ำตกไม่ไกลเลยฮะสามารถเดินเท้าไปได้อย่างสะดวกแล้วก็ค่อนข้างสนุกครับ แต่ก็เสียดายครับตอนที่เราไปก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวครับน้ำที่น้ำตกจะไม่มีนะครับก็เลยทำให้เราไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวน้ำตกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแต่ผมก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้านะครับก็ถ้าช่วงเป็นช่วงเกี่ยวกับช่วงหน้าน้ำครับผมก็อาจจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมีถึงสามน้ำตกที่สามารถให้เรามาท่องเที่ยวได้ในบริเวณอุทยานแห่งชาติทับลานทรสิบสามบ้านสวนห้อมนี่เองครับ และตอนนี้เราก็มาถึงกันที่บริเวณลานกลางเต็นท์บ้านสวนห้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนแรกเราก็แอบคิดในใจครับว่าเอ๊ะจะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันที่นี่หรือเปล่า แต่ไม่เลยครับ ก็ยังมีกลุ่มพี่ๆที่เขามาแคมป์ก่อนเราแล้วหนึ่งคืนนะครับ ก็ได้ไปพูดคุยสอบถามพี่ๆเขาไว้แล้วครับพี่เขาบอกว่าเขาพักกันที่นี่สองคืนครับ แล้วก็จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้พร้อมกับเรานะครับ หลังจากที่เรามาถึงลานแคมป์เป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ได้เดิน survey หาจุดมุ่งหมายที่เราจะมาจอดลุงประคองเพื่อที่จะพักแคมป์กันในค่ำคืนนี้ครับ สุดท้ายแล้วเราก็มาเลือกตรงจุดจุดนี้ครับ เพราะว่าบริเวณข้างหน้าของลุงประคองครับที่เราจะแคมป์กันในวันนี้เป็นวิวของภูเขาครับ แล้วก็เราสามารถนำลุงประคองมาจอดตรงนี้เพื่อที่จะหลบร่มเงาในช่วงระยะเวลากลางวันที่มีแดดค่อนข้างแรง เราก็จะสามารถใช้ร่มเงาของ awning แล้วก็ลุงประคองบังแดดให้กับเราในช่วงระยะเวลากลางวัน ได้ผลอย่างดีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนห้อมครับ ก็จะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลานครับ เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานทรสิบสามนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กาง awning เซตอุปกรณ์ camping กันเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ ปกตินี่เราจะมาแคมป์กันนี่เราจะมาค่อนข้างเย็น แต่ว่าทริปนี้เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะออกมา relax พักผ่อน เอ่อ มาสูดอากาศจากธรรมชาตินะครับ วันนี้เราก็เลยมาค่อนข้างเร็วกันนิดนึง หลังจากที่เรามาเสร็จนะฮะ ก่อนที่เราจะกาง awning อะไรต่างๆ ในบริเวณที่เราจะจอดนะครับ เราก็ได้เดินลงไปทางนู้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่สามารถเอารถเข้าได้ครับ แล้วก็จะเป็นจุดวิวทิวทัศน์ที่สำหรับคนที่มาที่นี่ก็จะเดินมาชมวิวตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าภาพบรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มากันบริเวณที่สวนห้อมใช่ไหมครับ ก็จะมีพี่ๆที่มาก่อน ผมก็ได้พูดคุยกับพี่เขานะฮะ เขาก็มากันตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนแล้วเขามาพักกันที่นี่สองคืนครับ คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สองของเขานะฮะ ก็จะมีพี่ๆมาประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะครับ ก็ทั้งลานก็จะมีอยู่กลุ่มพี่เขาแล้วก็ก็เราลุงประคองแล้วก็คุณอุ้มแค่นั้นเองครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเลยครับ ธรรมชาติมากๆครับ แล้วก็ตรงจุดตรงนี้ก็จะมีบ้านพักของอุทยานให้บริการด้วยนะครับ เดี๋ยวไงถ้าผมไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาขึ้นให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าค่าที่พักบ้านพักอุทยานจะคิดอัตราค่าพักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมขึ้นมาผมก็ยังไม่ได้ชำระค่ากางเต็นท์ค่าเข้าอุทยานครับ เพราะว่าพี่เขาบอกให้ขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาตามมาเก็บนะครับ ก็จะมีเตรียมที่สแตมป์ตาลานอุทยานแห่งชาติทับลานด้วย เพราะว่าที่ที่แล้วเราไปผาเก็บตะวันเราไม่ได้ถือสมุดสแตมป์ เช็คอินอุทยานมานะครับ ครับไงก็เดี๋ยวผมนั่งชิวๆ relax กะว่าเดี๋ยวจะต้ม ชา masala tea กินกันครับยังไงก็ ไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบต่างๆของทางอุทยานนะครับที่เราจะต้องปฏิบัติร่วมกันนะครับก็จะมีการห้ามส่งเสียงดังครับห้ามก่อกองไฟครับแล้วก็เป็นระเบียบพื้นฐานในการที่เราจะไปพักแคมปิ้งในสถานที่ต่างๆทั้งอุทยานแห่งชาติหรือลานเอกชนทั่วๆไปนะครับ หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆไปเสพบรรยากาศบริเวณจุดชมวิวของบ้านสวนห้อมเป็นที่เรียบร้อยครับผมเลยอยากพาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นบริเวณต่างๆที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือบริเวณตรงนี้ครับก็จะมีน้ำตกอยู่ทั้งหมดสามน้ำตกเลยทีเดียวนะครับก็จะมีน้ำตกบ้านสวนห้อมครับน้ำตกห้วยใหญ่แล้วก็น้ำตกม่านฟ้าครับแต่เราไม่ได้ไปเดินไปถึงตรงจุดที่เป็นน้ำตกหรอกครับแต่ว่าผมเพียงแต่ว่าผมอยากจะพาเพื่อนๆมาเดินมาดูว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยมันก็จะมีธรรมชาติค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เส้นทางที่จะสามารถมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ศึกษาเส้นทางในการที่เราจะมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ออกมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ พอดีเราจะมีการไป เดินป่ากันเดือนมีนาครับ แล้วก็ช่วงปลายๆมีนาเราก็จะไปเดินเขาเรียกว่าไปวิ่ง เป็น fun run ครับเราเปลี่ยนแนวทางเราอยากจะมีวิธีการเขาเรียกว่าเป็นการที่เราพาลุงประคองไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมายนะฮะที่เราคิดกันไว้นะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ตอนแรกจริงๆที่เรามีลุงประคองก็คือว่า เราอยากจะไปทำกิจกรรมอะไรแบบทุกอย่างโดยที่มีลุงประคองไปกับเราด้วยนะครับ แม้กระทั่งกิจกรรมดำน้ำกิจกรรมเดินป่านะครับ กิจกรรมออกกำลังกายเป็นเป็นการวิ่ง การปั่นจักรยานในอนาคตนะครับ รวมไปถึงการเข้าไปท่องเที่ยวป่าตามอุทยานแห่งชาติต่างๆครับเราก็จะอยากจะพาลุงประคองไปกับเราในทุกๆที่ครับแล้วนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ว่าผมอยากทำร่วมกับลุงประคองมากๆเลยนะฮะ ครั้งนี้ก็เลยเป็นการที่เราจะมาซ้อมเดินป่ากันก่อนนะครับ มาดูรองเท้าด้วยเพราะว่าเราซื้อรองเท้าใหม่มาเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับในการเดินป่านะครับ ว่าเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับการสวมใส่รองเท้าในการเดินหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับกะว่าจะเดินเล่นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็เดินไปตรงที่เป็นน้ำตกครับ แต่ว่าน้ำตกเนี่ยไม่มีน้ำแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับ มันก็จะเป็นแล้งละ น้ำตกจะไม่มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปน้ำตกหรอกครับเราก็ใช้ เขาเรียกว่าได้เดินออกกำลังกายตามเส้นทางเดินดูธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ในช่วงเราการเดินไป ออกกำลังกายกันไป แล้วก็เดินไปเห็นวิวทิวทัศน์ตอนสวยๆเดี๋ยวผมเก็บมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ มาดูโน่นก่อนโน่น นี่ซ้อมเดินกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินป่าแต่ยังไม่บอกนะครับ เราไปเดินกันที่ไหน แต่เดี๋ยวถ้าเราจะไปที่ไหน ก็ติดตามดูได้ในช่องลุงประคองกันเลยนะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นพวกกอไผ่นะครับ มันน่าจะล้มครับเนี่ย น่าจะนานแล้วแหละ โอ้ นี่ครับรอยเขาตัดออกนะ มันอาจจะกีดขวางทางนะครับ ผ่านไป ทึบหน่อยหนึ่งครับ อืมน่าจะกอใหญ่พอสมควรเลยนะ ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วกอหนึ่งนี่ก็กอใหญ่ กอไผ่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อันนี้เราจะเดินไปตรงโซนบริเวณที่เราจะกางเต็นท์นะฮะแต่ว่ามันจะมีทางฝั่งซ้ายมือเดินไปออกออกไปทางซ้ายมือนะฮะจะเป็น บ้านพัก สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนอัตราค่าบริการนี่ผมยังไม่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ครับพอดีเจ้าหน้าที่เขายังไม่ขึ้นมาเก็บเงินเลยครับ แต่คงจะมีบ้านพักเจ้าหน้าที่ด้วย เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูแล้วกันนะครับ บรรยากาศดีนะได้ยินเสียงนกไหมครับ นี่นะครับของเราก็จะเป็นจุด ชมวิวแล้วก็ลานกางเต็นท์เราจะไปทางขวามือตรงนู้นหน้าขวามือนี้นะแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนลงไปดู นี่เป็นบ้านพักที่เขาให้บริการนะครับของทางอุทยานนะครับ วิวดีทีเดียวครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ของบ้านพักนะครับ ถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นลุงประคองแล้วก็เป็น พี่ๆที่มากางเต็นท์นะครับตรงนี้จะเป็นโซนลานกางเต็นท์ครับและนี่ก็จะเป็นวิวของบ้านพักของที่นี่นะครับ วิวดีพอสมควรวิวดีมากๆครับมันอยู่ตรงร่องเขาตรงนี้พอดีเลยครับ นี่ฮะ แล้วฝั่งซ้ายมือตรงนู้น ก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกันก็จะเป็นวิวเดียวกันครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้นด้วยนะฮะตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักเหมือนกันครับตรงนี้ฮะ นะครับโอ้โหแล้วนี่ก็เปิดวิวเต็มที่เลยฮะ มีลานข้างหน้าด้วยนะครับ ผมชอบ วิวที่นี่จังเลยครับผมมีความรู้สึกว่ามันยังมีความแบบเป็นธรรมชาติอยู่ครับแล้วมันก็ เนี่ยมันจะเป็นเขาต้นไม้เขาสลับซับซ้อนกันผมเห็นเพื่อนๆบางท่านที่เขามีโดรนนะครับเขาบินขึ้นไปโอ้โหเหมือนแบบเราอยู่บนยอดเขายอดหนึ่งแล้วก็จะมียอดเขาหลายๆเขาอะ สลับซับซ้อนกันไปเป็นแอ่งเป็นเขาเป็นแอ่งเป็นเขานู่นฮะเนี่ยก็นับได้หนึ่งสองสามนี่สี่นะครับสี่ก็คือหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่เขาเนี่ยซ้อนกันเนี่ย สวยมากๆครับ ท่านใดที่ชอบมาเที่ยวอุทยานนะและชอบความเงียบสงบนะผมแนะนำนะครับที่นี่ครับผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับเพราะว่า คนยังคนก็ไม่ค่อยเยอะมากครับแล้วก็เป็นที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบมากๆครับ นี่นะฮะ น่าจะมีคนพักมาก่อนหน้าแล้วก็ กลับไปนะฮะเหมือนเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดกันอยู่นะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นเสียงสัตว์ป่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ทราบเลยนะคือเสียงอะไรถ้าเพื่อนๆท่านไหนรู้ก็ช่วยแชร์ให้ผม หน่อยนะฮะว่าคือเสียงอะไรนะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักวิวม่านฟ้านะครับ มันก็จะอยู่สุดทางจากที่ผมได้เดินเข้ามานะครับ เราก็เลยมานั่งชิลๆดูบรรยากาศยามเย็นกันที่นี่ครับ เราก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้สักพักก่อนที่เราจะเดินกลับไปยังจุดที่เราจอดลุงประคองอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลกันมากครับ แต่มันจะอยู่คนละซีกเขากันเฉยๆนะครับ แล้ววิวบรรยากาศตรงบ้านแห่งนี้ ก็จะมีเช่นนี้เลยครับเพื่อนๆ
ไม่มีบริการจุดกางเต็นท์อะก็เลยไม่ได้ไปตรงเนี้ยเพราะว่าดีมีเขามาคอมเมนต์ในของเราอะ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ น้ำตก สวนห้อมครับ
สวนห้อม
ก็จะเยื้องๆใกล้ๆกับผาเก็บตะวันนะแล้วที่เราไปมาแล้วนะครับ จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวที่นี่ ของทางวังน้ำเขียว เขาแผงม้านี่เรียกไปมาแล้ว แผงม้า เขาแผงม้าแต่ที่อยากไปที่หนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำลำมะเพิงเนี่ยลำมะเพิงหนึ่ง เห็นว่ามีที่จอดจอดนอนอยู่นะ ที่นี่ ผมจะพาเพื่อนๆเดินกลับไปที่จุดลานกลางเต็นท์นะครับเดี๋ยวไปดู sunset กันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ จุดนี้เขาห้ามนำรถเข้ามานะครับแต่ว่าเราสามารถเอาเต็นท์มากางภายในบริเวณลานตรงนี้ได้ครับส่วนลุงพองเราจะอยู่ข้างบนครับเพราะว่าเรานอนในรถเราก็เลยต้องจอดรถข้างบนแล้วพี่ๆเขาก็ คงพักข้างบนน่าจะง่ายกว่าครับอันนี้จะเป็นวิวบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มานะครับก็เลือกมุมได้เลยครับ ดูนะฮะ ลานก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ จนเกินไปครับ แต่ว่าถ้ามาได้มุมดีๆหน่อยก็จะเป็นช่วงข้างล่างตรงนู้นนะฮะผมว่ามันเรียบดีแล้วก็เป็นวิว ล่องเขาพอดีนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็ ตอนแรกเข้าใจว่าตอนที่ยังไม่มานี่ดูจากการ รีวิวของพี่ๆท่านอื่นนะฮะ ก็เข้าใจว่ามันสามารถเอารถเข้ามาข้างในได้นะครับ แต่ว่าจอดตรงนู้นก็โอ้โหสวยแล้วครับสวยมากๆแล้ว เมื่อสักครู่นี้เราก็เดินอ้อมไปถึงนู้นนะครับฝั่งทางนู้นนะฝั่งทางนู้น เราก็เดินไปเล่นที่เป็นบ้านพักของทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ ไล่ไปแล้วก็เดินสุดแล้วเราก็เลยเดินเดินย้อนกลับมาน่าจะตรงสุดท้ายน่าจะตรงนู้นนะฮะแล้วเราก็เดินเดินอ้อมกลับมาทางนี้มาทางซ้ายมือ ไฟส่องสว่าง ก็น่าจะมีเนี่ยครับโซลาร์เซลล์ชุดนี้แหละน่าจะชุดเดียว บริเวณลานตรงนี้นะครับ พวกปลั๊กไฟพ่วงต่ออะไรก็ต้องเข้าใจหน่อยนะว่ามันเป็นอุทยานนะครับคงจะไม่มีให้บริการ เหมือนทางร้านเอกชนนะครับ ผมว่านะถ้าฟ้าเปิดๆโล่งๆนะ มานอนดูดาวได้เลยฮะเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีแสงจากแบบ แสงไฟหรือแสงแสงจากแสงจากข้างนอกอะนะฮะ ถ้าว่าบรรยากาศดีเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มานั่งนอนดูดาวกันดีกว่าวันนี้ นี่ นี่ก็จะเป็น ต้นลานครับ เขาเลยตั้งคือบริเวณตรงนี้ที่มาที่ไปก็คือว่าต้นลานเยอะครับ เขาเลยตั้งชื่อเป็นว่าอุทยานแห่งชาติทับลาน นี่ฮะ เพื่อนๆโอ้ผมขนลุกเลยฮะ ไม่ใช่หนาวนะ <laughs> แต่ว่ามันมันแบบเงียบสงบมากเลยอะชิลมากมากเลยครับพี่เพื่อนๆอันนี้นะครับ ป่าทนแล้งทนไฟนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกไว้ข้างต้นก็คือต้นลานเป็นต้นเอกลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติทับลานครับเพราะไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินไปก็เจอต้นลานค่อนข้างเยอะฮะ และนี่ก็จะเป็นวิวครับ ของที่สวนห้อมนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับที่จะลืมบอกเพื่อนๆไม่ได้เลยก็คือน้ำในห้องน้ำครับห้องน้ำนี่ก็จะเป็นห้องน้ำอุทยานทั่วๆไปครับแต่ว่าน้ำที่เนี่ยครับจะมีความค่อนข้างแดงครับแต่ทางเจ้าที่ก็ได้แจ้งมานะครับว่าเดี๋ยวเขาจะทำการแก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับระบบแท้งน้ำการกักเก็บน้ำครับก็ไงก็จะเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับเพื่อที่จะแก้ไขให้ได้โดยไวครับแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆที่จะมาแคมป์กันที่เนี่ยใช้น้ำกันได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ต้องพกน้ำมาเองส่วนตัวเรานั้นเรามีแท้งน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำส่วนตัวครับเราก็เลยจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่เราจะมาพักแคมป์กันที่นี่ครับ ครับเมนูของเราวันนี้ครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะครับเราก็ไม่ได้ต้มกระดูกกระดูกอะไรทั้งนั้นฮะเราก็เลยเอาง่ายๆก็จะเป็นปรุงรสด้วย เครื่องปรุงรสรสดีใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ก็จะเป็นวิถีของเราง่ายๆครับทำทานกันในวันนี้ครับ
มีแสงไปก่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็นหม้ออเนกประสงค์ของเราครับก็ได้เอามาใช้ในหลายๆคลิปแล้วครับแล้วก็คิดว่าเออใบนี้มันน่าจะใช้ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีสองช่องช่องนึงแล้วก็ใช้ต้มน้ำซุปไปอีกช่องนึงก็เอาไว้ใช้ลวกผักกับลวกเส้นไปนะครับก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเอาหม้อใบนี้มาดีกว่าในการที่เราจะเอามาทำอาหารทานกันในวันนี้ครับก็เลยจะเหมือนคล้ายๆกับชาบูไปนิดนึงครับ
ครับเดี๋ยวเราต้มน้ำซุปกันอยู่นะครับพอดีเรามีวัตถุดิบครับเป็นลูกชิ้นแคะกับลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปต้มเลยนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเราวันนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอาหารของเรานะครับก็จะเป็น หมี่เหลืองเออไม่ใช่หมี่เหลือง <laughs> หมี่ครับมีมีหมูสไลด์นะครับลูกชิ้นปลาภูเก็ตแล้วก็ลูกชิ้นแคะ ปลาแห้งครับแล้วก็เกี๊ยว อ่าแล้วนี่จะเป็นน้ำซุปของเราครับ นี่เดี๋ยวคุณนุ่มราดมาเลยก็ได้จ้ะ ตักมาเลย เดี๋ยวจะได้เวลากินกันแล้วนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆจ้า อืม อย่างน่ากินอ่ะ โอเค เห็นหน้าเหมือนกันนะ อ่าเรียบร้อยครับก็เติมพริกไทยนิดนึงฮะแล้วก็ทานกันได้เลยครับอาหารวันนี้ สวนห้อมครับทับลานไปกินข้าวกันเลยนะครับ โอเค
สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนห้อม อุทยานแห่งชาติทับลานครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับ พระอาทิตย์ก็กำลังเริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ อากาศค่อนข้างเย็น อุณหภูมิเมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณ สิบหก องศาครับ แต่เมื่อเช้านี้ตอนเช้านี้ที่ผมเปิดดูนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ สิบแปด องศานะครับ อากาศก็ค่อนข้างดีเลยครับ วันที่ผมมายังที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ สอง กุมภานะครับ สองห้าหกแปด นะครับ ก็จะเป็นช่วงใกล้ๆหมดหนาวแล้วล่ะครับ อากาศก็จะเริ่มค่อนข้างร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วนะครับ บรรยากาศในยามเช้าที่นี่ก็ค่อนข้างดีเลยครับ ผมก็ได้มาจุดบริเวณชมวิวที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เขานะครับ แล้วก็มาถ่ายวิวยามเช้า เพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆให้รับชมกันครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนเช้ากับบรรยากาศตอนเย็นนี่ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันครับ ทั้งเรื่องของอุณหภูมิเอ่ย ทั้งเรื่องของภาพบรรยากาศโดยรอบเอ่ยครับ และบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนห้อม เป็นอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินกลับไปยังลุงประคองครับ เพื่อเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เก็บออนนิ่งครับ เก็บอุปกรณ์ห้องน้ำของเราให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันในเช้าวันนี้ครับ แต่ที่สำคัญเลยเมื่อวานลืมเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือช่วงเย็นครับพี่ๆเข้ามาเก็บค่าเข้าอุทยานนะครับ ก็จะเป็นอัตราค่าเข้าอุทยานปกติเลยครับ ก็จะมีค่าเข้าอุทยานนะครับ ค่ากางเต็นท์นะครับ แล้วก็ค่ายานพาหนะครับ ก็จะเป็นสามส่วนก็คือเป็นอัตราทั่วไปของการเข้าอุทยานเลยครับ ครับหลังจากที่เราห่างเหินจากการไปแคมปิ้งมาร่วมๆหนึ่งเดือนกว่าๆครับ วันนี้เราก็ได้มาชาร์จแบตเติมพลังกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มีความสุขมากๆครับที่เราได้ออกมาแคมปิ้งครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กดติดตามให้กับเราแล้วนะครับ เราก็ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราก็จะพยายามนำคลิปเอามาลงไว้เพื่อที่จะนำเสนอการออกมาแคมปิ้งการมา relax ของเราให้กับเพื่อนๆได้รับชมครับ ผมชอบพูดอยู่ตลอดตลอดนะครับ คือผมจะมีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้ออกมาใช้ชีวิตครับ มีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้มาแคมปิ้ง แล้วก็มีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้ออกมาพบแล้วก็ออกมาท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆที่เป็นธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้เราและลุงประคองและคุณอุ้มขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับสถานที่แห่งนี้ครับ อุทยานแห่งชาติทับลาน บ้านสวนห้อมครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ